And all I gave you is gold. Tumble like it was gold. I built a dynasty that heaven couldn't shake. I built a dynasty like nothing ever made. I built a dynasty forever couldn't break.
Guซ่าส์บ้าBall รวมคลิปไฮไลท์ฟุตบอล ครบทุกคู่ครบทุกลีกเก็บทุกไฮไลท์สำคัญในเกม อัปเดตให้ดูกันแบบฟรีๆไปเลยทุกช่วงเวลาตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แฟนเพจ Facebook ให้กับพวกเราด้วยนะครับ Guซ่าส์บ้าBall